ผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน โชชนา Restaurant เป็นอาหารอิสราเอล ร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามเลยกับวัดชนะสงคราม คือเดินตรงข้ามวัดปุ๊บป้ายร้านจะชัดเจนมากเข้าซอยเดินมานิดหน่อยก็จะถึงร้านแล้วอาหารอิสราเอลที่นี่เนี่ยก็จะเป็นอาหารที่ว่ามีทั้งอาหารเช้านะคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นแบบเมนู breakfast อาหารเช้า แล้วก็ที่เราสั่งไปเมื่อกี้ก็จะมีเบเกิลเบเกิลในตัวของโชชนาปานินี่ก็คือแบบเป็นตามชื่อร้านเขาเลยนะน้องการนะแสดงว่าน่าจะอร่อย แล้วก็ตัวบาพุเต <laughs> ไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่ว่ามันเขียนคล้ายกับคำว่าบาพุเตพอดีเลย ตรงนี้ก็ไม่ได้สั่ง แต่เราจะสั่งตัว dipping dipping มันก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายกับพวกน้ำจิ้ม ซึ่งเขาจะเอาเป็นพวกถั่วลูกไก่มาบด ตรงนี้เขาเรียกว่าฮัมมุสฮุมมุส แล้วก็อาจจะเอามะเขือยาวมาบดแต่เราสั่งตัวฮุมมุสกับเห็ดไป นะหน้าถัดไปสลัดสั่งเป็นกรีกสลัด ความจริงจะสั่งอิสราเอลสลัดแต่เขาแนะนำว่ากรีกสลัดอร่อยกว่า แต่ว่าเราอยู่ร้านอิสราเอลเราก็สั่งกรีกสลัดอยู่ดี แล้วก็มี ชาชูก้านะก็จะเป็นเหมือนกับเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็โรยไข่เข้าไปข้างบน ก็จะสั่งเป็นชาชูก้าไปชุดหนึ่งฟาลาเฟลนะก็จะเป็นอะไรวะน้องการมันคืออะไรวะเป็นมันคือถั่วบด
ผักบด
ผักบดแล้วก็มีการผสมแบบเครื่องเทศแล้วเอาไปทอดนะก็สั่งฟาลาเฟลมาชุดหนึ่งแล้วก็ตัวชาวาล่าชาวาล่านี่ก็จะเป็น เหมือนกับเป็นตัวเนื้อสั่งเป็นเนื้อแกะเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะกินเนื้อแกะ หลังจากที่เราเคยกินนกพิราบไปในคลิปอียิปต์ที่ผ่านมา แล้วก็ตัวของ อ่านว่าอะไรอ่ะชนิเซลอ่ะใช่ไหมบอส
ใช่
ชนิเซลก็จะเป็น ไก่ทอดสั่งมา6 ชิ้น นะแล้วก็มีแป้งนิดหน่อย แป้งนี้แป้งอะไรแล้วแก๊ป ลืม เม
ใช่ใช่
ลวัตนะพูดถึงคนมาแล้วลืมแนะนำนะแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณผู้ชมเฟรนนะวันแรกที่ออกคลิปน้องการนี่ออกมาแบบขาประจำทุกคนรู้แล้วไม่ต้องพูดถึงแล้วกัน แล้วก็แก๊ปวันก่อนแล้วเห็นไหมที่แก๊ปกินสเต็กอย่างอร่อยอร่อยตอนอาหารฝรั่งเศสของเรานะ แล้วก็มีสับกล้องนะมีบอสเบสนะสองสีพี่น้องตระกูลเตชะเกษมบัณฑิตนะทุกคนคนขวามีแฟนแล้วคนซ้ายโสดนะเดี๋ยวผมจะ แนบ IG ไว้ใต้ในคอมเมนต์คลิปเพื่อให้ทุกคนได้มาติดตามกัน นี่คือแบบรอมานานมากกว่าสองคนนี้จะได้มาออกรายการของเรานะอ่ะยิ้มหน่อยสิยิ้มยิ้ม ตอนนี้อาหารมาแล้วนี่คือกรีกสลัด นี่ก็แป้งอารมณ์แบบคล้ายๆแป้งนานของอินเดีย นี่ก็ฟาลาเฟล นี่ก็คือไก่ทอดสูตรที่เราสั่งไก่ทอดสูตรพิเศษของอิสราเอล อันนี้ก็คือแกะเนื้อแกะ ตรงนี้ก็คือมะเขือยาวบด นะ นี่ก็จะเป็นถั่วลูกไก่นะ แล้วก็มีข้างกลางก็จะเป็นเห็ด นี่ก็ที่บอกเมื่อกี้เป็นซอสมะเขือเทศหลักๆ แล้วก็จะมีไข่ตอกลงไป นะมี ความน่ากินของอาหารอิสราเอล น่ากินไหมบอสน่ากินไหมเบส
น่ากินมากๆเลยไทม์ ด่าผมอ่ะ
มาเริ่มกินกันดีกว่า
เอากินเลยเหรอ
จะเริ่มอย่างแรกขอกินในฟาลาเฟลนี่ก่อนเพราะแบบมันดูน่ากินที่สุด รู้จักไข่ปลาทะเลน้อยไหมเหมือนประมาณนั้น
ไอ้ฟาลาเฟลนี่มันคืออะไรนะ
ขโมยไก่ทอดชิ้นละหนึ่งได้แล้ว
เออ กิน
กูดอยไก่ชิ้นใหญ่เลย
มันคือส่วนประกอบมันคืออะไรนะ
มันคือแบบ อะไรวะถั่วปะถั่วมาใส่เครื่องเทศแล้วก็บดแล้วมันต้องกินกับซอสอะไร
นั่นนะของอะไร
การดอยเวลากินมันเริ่มโคตรเสียวแล้ว
อืม กูตึงเลย
ขออันนี้ก่อนเลยกันอุ้ยแข็งจังอ่ะ
อืม
มันจะแตกวาจิ้มเอาไม่
ไม่แตกไม่แตก
เหมือนนมกล้วยเลยเอ้ยนมไอ้เรียกว่าอะไรวะ ไม่นมกล้วย
กล้วยหอม
คุณผู้ชมนี่ฟาลาเฟลนะ
เออเค้ก
เค้กกล้วยหอมอะ
ฟาลาเฟลนะ
เหมือนจัด
อร่อย
อืมอร่อย
อร่อยมากเลยอ่ะ
แม่กูบอกแล้ว ไปหนึ่งอัน
มันคืออะไรวะ
คล้ายๆหมูทอดเลยแต่อร่อย
ไม่รู้ว่าเป็นผัก
เป็นอะไร
มันคือผักทอดวะ
มันคือผัก
ไม่หนัง
ขอบคุณกับเราจะกินลองกินเนื้อแกะดูนะ เนื้อแกะเราจะจิ้มกับไอตัวของ มะเขือยาวบด
อันนี้อร่อย
เนื้อแกะไม่คาวเลยกินแล้วจะมีความแบบยืดหยุ่นเด้งในปาก มะเขือยาวบดนี่ก็แบบไม่ขมเลยอ่ะ
อันนี้อร่อย
รสชาติดีมากเลย
อันเนี้ยนะมะเขือยาวบด
อืม ไม่ขมเลยเมื่อเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง
อืม อืมอร่อย
อร่อย
อร่อยจริงๆอ่ะรู้สึกว่าอร่อย
ไม่ถึงอะไรมะเขือยาว
ไอตัวไข่ผสมซอสนะเขาแนะนำว่าให้ต้องคลุกเพื่อให้มันแบบแตกกระจายด้วยกัน
กว่าจริง แต่ตกแล้ว
ไข่สุกหมดแล้ว นี่เป็นอะไรครับเบเกอร์ ครับ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
แต่เนื้อแกะอร่อย
เนื้อแกะเมนูอีกอันหนึ่งก็คือเบเกิลเขาจะยัดไส้ข้างในมาด้วยกินคู่กับไอตัวของอิสราเอลสลัดนะ อันนี้ที่เราคลุกแล้วเมื่อกี้ อันนี้อร่อยมากหมดแล้ว
หรือแม่ง
ใช่
แดกไม่ได้เลย
มันจะมีกลิ่น
จริงอันนี้มันอร่อย
มันมีกลิ่นแบบหอมของมันนะ
ไอซอสนี่ก็อร่อย
เดี๋ยว
อร่อยกว่าที่คิดอ่ะ
กินไอ้นี้กันดู
อืม
อันนี้ไข่แล้วก็มะเขือ
ต้องตักอะไรไข่ด้วย
ไข่ด้วย
ไอแป้งเนี้ยกินกับอะไร
เหี้ย
กินกับ
แป้งนี้กินกับอะไรกินอันนี้ปะ
ที่อะไรอ่ะ
แบ่งแบ่งกันอ่ะ
มีกี่อันอ่ะ1 2 3
อีกสี่ครึ่งก็ได้มันมีสี่ก็สอง
เออเบเกิลสั่งมาสองนี่หว่า
เอาครึ่งก่อน
เดี๋ยวข้างในเราเคลียร์พื้นที่หน่อยนะ
ไม่
ไม่สั่งมาสอง
ไม่ได้ถ่ายนี้
ไอ้บอสเอาไก่ไก่ไก่
เดี๋ยวเอาไก่แยกแล้ว
ไก่สั่งมา
แป้งเปล่าก็อร่อยดีนะ
ไปแล้วที่เหลือเดี๋ยว อ๋อ
มันซอยไก่คนละชิ้นอยู่แล้ว
ฉีกเลยนะ มันคืออะไร
แป้งกรอบข้างนอก
ไอ้ไข่นี่ก็อร่อยเหมือนแบบ
เอ้ย
กลิ่นตัวกลิ่นมะเขือเทศกลิ่นมะเขือเทศไม่แรงขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
อืม
แต่กินกับแป้งด้วยกันเนี่ยก็อร่อย
เก็บแผ่นเพื่อนหนึ่งแล้ว
โอ้ยโอ้ยได้
ต่อไปเราจะกินไอตัวของถั่วลูกไก่นะกับเห็ด
ไอ้แป้งมันกินกับอะไรวะ ไก่มันกินกับอะไรวะ
เป็นไง
อร่อยอร่อย
เนี่ย
อันนี้น่ากินมาก
กินมากเลยพร้อมกัน
ต้องกินพร้อมกัน
อันไหนน่ากิน
อะไร
แต่ว่าถ้าเกิดกินเยอะจะเลี่ยนเพราะถั่วมันกับถั่วบดเหมือนขนมถั่วกวนประมาณนั้นแต่แค่ไม่หวาน
อ๋อเบเกอร์นั่นเหรอ
อร่อยมาก
อืม
ต่อไปเราจะกินตัวของสลัดเราจะไม่กินสลัดใช่ไหม
มีกี่ชิ้นเนี่ยตรงเนี้ย
มีตรงนู้นอีกสี่
อ๋อ
กินคนละชิ้นก่อน คุณผู้ชมสลัดนี่เขาจะใส่ตัวของฟีต้าชีสมาด้วยแป๊บนึงนะ
ทำนี่อะไรมะกอก
ฟีต้าชีสข้างบนจะเป็นมะกอก กรีกสลัด
แล้วไก่กินกับอะไร
ให้โดนผักทุกชนิด แล้วก็มีชีส ไหนชิมซิ ครับผม อร่อยแต่แบบเพราะว่าเปรี้ยวมะกอกไม่หน่อย สลัดอร่อยอร่อยมากคุณผู้ชม ที่นี่เหลือไม่ชิมอะไรบ้างอ๋อเหลือเบเกิล ถ่ายเสร็จได้ยังเนี่ย
เหรอฮะก็ได้
เบเกิลคุณผู้ชม นี่คือเนื้อของเบเกิลข้างในจะมีแบบคล้ายกับแซนด์วิชประมาณนี้ มีน้ำจิ้มด้วยใช่ไหม มี
เขาบอกให้เป็นสีขาว
ให้จิ้มสีขาวก็คือจิ้มน้ำ
อร่อยสีส้มเหรอ
แล้วนั่นเนี่ย
ไม่เมื่อกี้กู
พี่เขาก็บอกให้จิ้มอย่างนี้งงมาก
งั้นกูจิ้มสีส้มก่อนเลย
ลองจิ้มสีขาวดูก่อน
อุ้ยเหี้ย
โอ้
ไอ้นั้นแป้งเลยนะ
อร่อยมาก
อันนี้แป้งแป้ง
แป้งอะไรก็อย่างไม่รู้นะ
อร่อย
อร่อยมากคุณผู้ชม ลองจิ้มน้ำสีส้มให้ดูนะ อร่อยจริงอร่อยมาก เหลือไก่อันสุดท้ายคุณผู้ชม
ตัวนี้มันอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยมากน้องทำ เหลือไก่นะ ดูซิว่าไก่ต่างจากไก่ทอดธรรมดาอย่างไร ไม่ต่าง ไก่ทอดก็คือแบบไก่ทอดไม่ต่างกับไก่ทอดธรรมดาเลย กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่แล้วก็เลย <laughs> สั่งของหวานของอิสราเอลนะที่ขึ้นชื่อมาก็คือว่า มาลาบิมาลาบิก็คือนี่เป็นคล้ายกับพุดดิ้งนมโรยด้วยถั่วแล้วก็มะพร้าวกับบาคาวาบาคาวานี่ก็จะเหมือนกับเป็นแป้งรูปเหมือนปอเปี๊ยะนะจะเป็นแป้งที่ยัดไส้อะไรหวานๆเข้าไปข้างใน บาลา ลืมไหมเนี่ย บาลาว่า
บาลาว่า
บาลาว่ากินบาลาว่า ทำไมมันกรอบอย่างเงี้ยเอ้าแตกหมด อร่อยนะ
โอ้ไปไป หวานดิ
น้องไข่กุหลาบ
ต้องราดเลยป่ะหรือว่า
ต้องราดมันน่าจืดแต่ก็ได้อยู่อะลองกินดูก่อนนะ
เหมือนกับกินไม่ได้แป้งข้างนอกเลยมีแต่ไส้
กรอบๆข้างนอกแค่กรอบ
มาชิมกลางสิ
ต้องราด
ได้นะไม่มีใครชิมเปล่าๆไม่หวานมากเลย
หวานจริงชิมเปล่าจะจืดเนื้อเบบนะ
จืดแต่หอมหอม ครีมครีมหอมหอม
แดงแดง ปุ๊บ
ราดนี้ไปเลยไหม
กินราดไปเลยไม่ได้หรอ
ไม่
อืม ไซรัปมันหอมแบบหอมกลิ่นกุหลาบ
ราดไปเลยไหม
ได้เลยก็ได้
อันนี้ราดแล้ว
เป็นยังไงบ้างความประทับใจของรายการวันนี้ที่พามากินอาหารอิสราเอลแบบชุดใหญ่
คือ วันเนี้ยชอบเบเกอร์เพราะว่าแบบกินไปรสชาติมัน complex ดีแล้วแบบว่าพูดไม่ถูกว่ามันแบบมีรสอะไรบ้าง
อืม
ชอบฟลาเฟลมันว้าวดีครับ
ชอบไอ้มะเขือมันรู้สึกกับไข่อะมันแบบคลุกแล้วมันอร่อย
มันนัวนะแก๊ปชอบอะไรมากที่สุดแก๊ป
ชอบไอ้เนื้อแกะกับซอสมะเขือเทศ
คือเนื้อแกะมะเขือเทศนะเอาลองยกนิ้วแบบ
อร่อยมาก
thumb up thumb up ขึ้นมาหน่อย สุดยอดจริงๆ <laughs> น้องการชอบอะไรมากที่สุด
ตัดออกด้วยบอกว่า
<laughs> ชมตอนนี้เรากินอาหารอิสราเอลเสร็จแล้วนี่คือหน้าร้านนะโชชนะโชชนะโชชนะจำไว้ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับปากซอยชนะสงครามพอดี วันนี้แขกรับเชิญของเราทุกคนเนี่ยก็มีความประทับใจนะประทับอกประทับใจกันดีมากเลยที่ว่าอาหารวันนี้เนี่ยอร่อยอร่อยเหลือเกินคืออร่อยจริงๆเป็นอาหารแบบแนว อิสราเอลนี่ถือว่าตะวันออกกลางไหมถือนะตะวันออกกลางเป็นอาหารตะวันออกกลางที่ค่อนข้างอร่อยนะถูกปากคนไทยก็คงปรับรสชาติให้มันเหมาะกับปากคนไทยด้วย เห็นไหมไม่ได้โกหกนี่วัดชนะสงครามข้างหลังนะป้ายจะอยู่แบบอยู่ตรงนี้เลยโชชนะเห็นไหมป้ายจะอยู่ด้านบน ใครสนใจก็มาได้นะร้านนี้แนะนำคลิปหน้าติดตามกันจะพาไปไหนบ๊ายบาย บ๊ายบายมาบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย